กราบสบายดีและก็สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแมนไซก็สินั่งใกล้ๆกล้องแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้อง เนื่องจากว่ากล้องของเรามันรับเสียงบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง ถือว่ามีหลายๆคนที่ว่าท้วงติงกันเข้ากันเข้ามาอยู่ในคอมเมนต์ว่าเสียงบ่บ่ค่อยได้ยินปานใดพี่น้อง และมื้อนี้บ่าวแมนไซก็เลยเว้าใกล้ๆกล้องพี่น้อง เห็นหน้าใหญ่ๆบานๆแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> และมื้อนี้เราก็บ่ได้ไปไสอีกแล้วพี่น้อง ก็สิมานั่งเว้านั่งลมกันอีกพี่น้อง เนื่องจากว่ามันก็มีหลายเงื่อนไขพี่น้องเฮ็ดให้เราไปถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกก็ค่อนข้างยาก ปัญหาหลักๆก็สิคือ ปัญหาหลักๆก็สิเป็นปัญหาเกี่ยวกับโควิดนี่แหละพี่น้อง ถือว่าอยู่ในช่วงนี้อยู่ในบ้านของบ่าวแมนไซก็มีผู้ที่ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่พี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้หลายๆอย่างค่อนข้างว่าติดขัดในช่วงนี้ คือเราสิไปบ้านใดเขาก็ย้านเราแล้วพี่น้อง เพราะว่าบ้านเราก็เป็นกลุ่มเสี่ยงพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไปไสก็เลย ก็เลยมานั่งเว้านั่งแชนั่งลมกันนี่แหละพี่น้อง และมื้อนี้บ่าวแมนไซก็สิมาเว้ามาลมเกี่ยวกับธุรกิจการค้าการขายพี่น้อง ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวแมนไซสิยกประเด็นเกี่ยวกับธุรกิจของไทยพี่น้องที่ว่ามาลงทุนอยู่ลาว ว่าเป็นหยังธุรกิจของไทยจึงประสบผลสำเร็จอยู่ในลาว และได้รับและได้รับผลตอบรับที่ว่าค่อนข้างดี ที่ว่าเพิ่นมาลงทุนอยู่นี่นะพี่น้อง และจากการสังเกตและจากการศึกษาของบ่าวแมนไซพี่น้อง สังเกตเห็นนะพี่น้อง อาจจะบ่แม่นข้อมูลที่ว่าเป็นหลักการหรือว่าเป็นอาจจะบ่แม่นข้อมูลมาจากบทเรียนหรือว่าหลักการตายตัวที่ว่ามีผู้ที่ว่ายั่งยืนหั้นนะพี่น้อง นี่ก็สิเป็น เป็นสิ่งที่ว่าบ่าวแมนไซได้ศึกษาแล้วก็ได้สังเกตเห็นนะพี่น้อง แล้วก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องได้ฟังนำกันนะพี่น้อง ถ้าว่ามีข้อใดที่ว่าผิดพลาดหรือว่าหากมีข้อใดที่ว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้พี่น้อง และจากบ่าวแมนไซที่ว่าสังเกตเห็นก็มีอยู่สามข้อสามอย่างพี่น้องที่ว่าบ่าวแมนไซสังเกตเห็น ซึ่งว่าเป็นปัจจัยเฮ็ดให้ธุรกิจของไทยมาเปิดอยู่ลาวและได้รับผลสำเร็จและก็ได้รับผลตอบรับค่อนข้างว่าดีพี่น้อง และเฮาก็สิมายกอยู่สามอย่างให้พี่น้องได้เห็นนำกันพี่น้อง ຂໍ້ທີໜຶ່ງກໍຄືການບໍລິຫານຈັດການອົງກອນທີ່ວ່າເປັນລະບົບລະບຽບ ເຊິ່ງວ່າເອື້ອອຳນວຍຕໍ່ການຂະຫຍາຍທຸລະກິດໄປເລື້ອຍໆນະພີ່ນ້ອງ ແລະຂໍ້ທີສອງກໍຄື ການບໍລິການຂ້ອນຂ້າງວ່າວ່ອງໄວທັນໃຈ ແລະກະການສ້າງມະນຸດສຳພັນກັບລູກຄ້າເປັນຢ່າງດີພີ່ນ້ອງ ເຮັດໃຫ້ລູກຄ້າຕິດອົກຕິດໃຈ ແລະຂໍ້ທີສາມສຳຄັນເລີຍພີ່ນ້ອງກໍຄື ການບໍລິການຫຼັງການຂາຍ ຫຼືວ່າການຮັບປະກັນຫຼັງການຂາຍທີ່ວ່າຂ້ອນຂ້າງວ່າມີຄວາມຮັບຜິດຊອບສູງ ແລ້ວກໍນີ້ກໍເຮັດໃຫ້ ຖືວ່າຂໍ້ນີ້ກໍເປັນສິ່ງສำຄັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ที่ว่าเป็นปัจจัยเฮ็ดให้คนลาวติดอกติดใจเมื่อซื้อเทื่อหนึ่งแล้วก็อยากกลับมาใช้บริการอีกพี่น้อง ถือว่าเป็นข้อที่ว่าสร้างเงื่อนไขให้หลายๆคนมักพี่น้องในการบริการของไทย ซึ่งว่าปกติแล้วคนลาวก็มักอยู่แล้วพี่น้องอยู่ในสินค้าของไทยนะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเครื่องใช้เครื่องสอยอาหารต่างๆนะพี่น้อง ถือว่าอาหารหรือว่าสินค้าของไทยก็สิเป็น เป็นแบรนด์ที่ว่าคนลาวค่อนข้างมั่นใจกว่าทุกๆแบรนด์แต่ละประเทศอยู่แล้วพี่น้อง และบ่าวแมนไชก็สิยกตัวอย่างง่ายๆพี่น้องให้พี่น้องได้เห็นภาพนำกัน เกี่ยวกับการบริการของไทยที่ว่าบ่าวแมนไชได้เข้าไปชมใช้และก็ได้รับบริการหั้นนะพี่น้อง อันที่หนึ่งก็คือปั๊ม ปอ ตอ ทอพี่น้อง ปั๊มน้ำมันที่ว่าเรารู้จักกันดีละพี่น้อง ถือว่าบ่าวแมนไชก็เข้าไปใช้บริการก็เฮาสิเห็นพี่น้องการบริการของเพิ่นบ่ว่าสิบ่ว่าสิเป็นระบบ ระบบการจัดการของห้างร้านปั๊มพี่น้อง เราก็สิเห็นว่าเป็นระบบระเบียบ ค่อนข้างว่าการบริการค่อนข้างว่าได้มาตรฐาน แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์กับลูกค้าค่อนข้างดีพี่น้อง คือเราจอดรถลงปั๊บเพิ่นก็สบายดีหรือว่าสวัสดีโลดนะพี่น้อง แล้วก็เราใส่น้ำมันแล้วเพิ่นก็ว่าโอ้ขอบใจนะพี่น้อง ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งพี่น้องเฮ็ดให้เรารู้สึกว่า รู้สึกว่าเพิ่นให้ความสำคัญกับลูกค้าพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งพี่น้องก็คือร้านอาหารพี่น้อง ที่ว่าบ่าวแมนไชเคยไปใช้บริการหรือว่าเคยไปซื้อแล้วก็ติดใจอยากไปซื้ออีกพี่น้อง คือบ่าวแมนไชก็เห็น เห็นร้านปิ้งเป็ดพี่น้อง ที่ว่าเป็นของคนไทยพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นมาเปิดอยู่ลาว ก็คืออยู่ อยู่เวียงจันทน์พี่น้อง อยู่เวียงจันทน์พี่น้อง ที่ว่าบ่าวแมนไชอยู่หั้นพี่น้อง ถือว่าร้านนี้ก็ชื่อว่าร้านปิ้งเป็ดดอนแดงพี่น้อง ถือว่าบ่าวแมนไชก็เห็นเพิ่นเฒ่าแก่หั้นนะพี่น้องมาบริหารจัดการเอง ถือว่าค่อนข้างว่าแตกต่างจากร้านทั่วไปนะพี่น้อง ถือว่ามีการบริหารจัดการที่ว่าค่อนข้างว่าดีนะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการจัดการด้านอาหาร ด้านระบบของร้านนะพี่น้อง ค่อนข้างว่าเป็นระบบระเบียบ การบริการว่องไว เฮ็ดอาหารก็ว่องไว เราไปซื้อท่าบ่โดนพี่น้อง ไปซื้อก็ท่าโดนแหน่ก็ประมาณห้านาทีพี่น้องก็ได้ละ ถือว่าการบริหารจัดการเพิ่นค่อนข้างว่าดี แล้วก็วัสดุในการใส่ให้หรือว่าวัสดุ หรือว่าวัสดุในการห่อหุ้มอาหารของเพิ่นก็ค่อนว่าค่อนข้างว่าสะอาดและก็เป็นระเบียบทันสมัยนะพี่น้อง การจัดการร้านของเพิ่นก็แตกต่างจากร้านทั่วไปพี่น้อง ถือว่า และบ่าวแมนไชไปแต่แต่ละเทื่อนะพี่น้องสิเห็นลูกค้านั่งท่าเต็มซื้ออาหารกลับนะพี่น้อง ซึ่งว่าในช่วงโควิดก็หลายๆร้านก็สิแบบว่า แบบว่าได้รับผลกระทบเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับโควิด ซื้อกลับบ้านได้อย่างเดียว แต่ว่าร้านนั้นก็ถือว่ามีโควิดก็ยังได้ขายคือเก่านะพี่น้อง ก็ถือว่าคนมาสั่งก็เต็มอยู่นะพี่น้อง คนมาสั่งก็ถือว่าออเดอร์เต็มเลย แล้วก็มีไรเดอร์ ฟู้ดแพนด้านะพี่น้อง นั่งเรียงคิวกันท่าเอาเครื่องไปส่งนะพี่น้อง ถือว่ามันเป็นหยังที่ว่าแตกต่างพี่น้อง ถือว่าคนลาวเราถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ไปสังเกตเบิ่งพี่น้อง สำหรับการบริหารจัดการของธุรกิจของคนไทยพี่น้องที่ว่ามาเปิดมาขายเครื่องอยู่ลาวนี่ เราจะเบิ่งออกแล้วนะพี่น้อง ถ้าว่าผู้ใดเข้าไปชมใช้หรือว่าเข้าไปกิน เราสิเห็นความแตกต่างแล้วพี่น้อง ถือว่าการบริหารจัดการเพิ่นถือว่าค่อนข้างว่าต่างจากร้านทั่วไปเลย ถ้าว่าเป็นธุรกิจหรือว่าเป็นร้านอาหารคนไทยที่ว่าเพิ่นมาเปิดอยู่ลาวนะพี่ อันนี้ก็บ่ได้อวยเนาะ อันนี้บ่าวแมนไชก็บ่ได้อวยว่าคนว่าคนลาวคนไทยไผดีกว่ากันนะพี่น้อง แต่ว่าจากบ่าวแมนไชสังเกตเห็น แล้วก็มายกตัวอย่างให้ฟังเกี่ยวกับธุรกิจของไทยพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นมาลงทุนอยู่ลาวนะพี่น้อง และได้รับผลสำเร็จนะพี่น้อง และถ้าไผคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวแมนไชแหน่พี่น้อง บางทีมันก็อาจสิเป็นประโยชน์ให้แก่หลายๆคนพี่น้อง และสำหรับคลิปนี้บ่าวแมนไชก็ขอขอบใจผู้ที่เบิ่งคลิปบ่าวแมนไชจนจบหั้นล่ะพี่น้อง และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีและก็ขอบใจพี่น้อง